คาถาขุนแผน มนต์เสน่ห์ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า100 ปี มันไม่ใช่แค่บทกลอน ไม่ใช่แค่นิยายจากวรรณคดี แต่มันคือศาสตร์ลับที่คนจำนวนไม่น้อยยังใช้จริง ชายไทยหลายคนสวดคาถานี้ทุกเช้า บางคนพกพระขุนแผนติดตัว บางคนจุดธูปบูชาทุกวันพระ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเชื่อ ว่าคาถานี้จะทำให้เขาน่ารักขึ้น น่าเอ็นดูขึ้น และได้ในสิ่งที่หัวใจต้องการ คืนนี้จะพาคุณไปฟังเรื่องของคาถาขุนแผน มนต์เสน่ห์ที่ไม่ได้หายไปไหน แต่ซ่อนอยู่ในชีวิตจริงของชายไทยมากมายจนถึงวันนี้ ของที่ไม่ใช่แค่เครื่องรางสำหรับบางคน ของไม่ใช่แค่พระ ไม่ใช่แค่ผ้ายันต์ แต่มันคือคาถาที่เชื่อว่ามีพลังจริง และถ้าพูดถึงคาถาที่ชายไทยใช้เพื่อดึงดูดใจคนอื่น คาถาขุนแผนจะต้องอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆเสมอ เพราะอะไรหรอ เพราะคาถานี้ไม่ได้ใช้แค่เพื่อความรัก แต่มันใช้เพื่อให้คนรัก คนเมตตา คนชื่นชม คนค้าขายใช้เพื่อเรียกลูกค้า คนทำงานใช้เพื่อให้หัวหน้ารัก คนที่ผิดหวังในความรัก ใช้เพื่อหวังให้ใครบางคนกลับมา บทคาถาที่คนใช้จริง คาถาขุนแผนมีหลายสาย หลายบท แต่บทพื้นฐานที่ใช้กันมากคือ ณเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู บางบทจะลงท้ายด้วย จะพะกะสะ มะอะอุ นี่คือหัวใจของเมตตามหานิยม คนที่สวดซ้ำๆ บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป พูดจานุ่มขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น คนรอบตัวมองมาด้วยสายตาที่นุ่มนวลขึ้น เครื่องรางขุนแผน เสริมพลังคาถา คาถาขุนแผนมักมาคู่กับพระขุนแผน ซึ่งเป็นพระพิมพ์ที่นิยมมากที่สุดในสายเสน่ห์เมตตา บางองค์ทำจากว่าน 108 บางองค์ฝังวัตถุมงคล เช่น กำไลผี กุมารทอง ผงเสน่ห์ บางองค์ มีปลาย มีวิญญาณ มีอาถรรพ์ ผู้ที่ศรัทธาจะสวดมนต์บูชาด้วยดอกไม้ ขนม น้ำแดง หรือแม้แต่จุดธูปบอกกล่าวก่อนออกจากบ้าน เขาเชื่อว่า พระขุนแผนจะช่วยให้คนเอ็นดู พูดอะไรคนก็คล้อยตาม เป็นที่รัก เป็นที่ต้องตา บางคนไม่หล่อ ไม่รวย ไม่เด่น แต่กลับมีแฟนสวย มีคนเข้าหาไม่ขาดสาย เขาไม่ได้อวดของ แต่เขาเชื่อและศรัทธา เสน่ห์ไม่ใช่ของปลอม มันเริ่มจากข้างใน ฟังดูอาจเหลือเชื่อ แต่มนต์ขุนแผนส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องไสยศาสตร์ มันคือพลังจิตและการฝึกสมาธิ เพราะการสวดคาถาทุกวัน คือการเตือนตัวเองให้ใจเย็น ให้พูดดี คิดดี ทำดี และเมื่อจิตคุณเริ่มมั่นคง คนรอบตัวก็จะสัมผัสได้ถึงพลังบวกบางอย่างจากคุณ นั่นแหละคือเสน่ห์ของจริง คาถาอาจเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่อาจเปลี่ยนคุณได้ สุดท้ายนี้คาถาขุนแผนอาจไม่ทำให้ใครรักคุณในพริบตา แต่อาจทำให้คุณกล้าพูด กล้าเข้าไปหา มั่นใจมากขึ้น ยิ้มเก่งขึ้น มีพลังในสายตา และนั่นคือสิ่งที่น่าหลงใหลที่สุด เสน่ห์จริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ขุนแผนให้ แต่มันคือสิ่งที่คุณปลุกขึ้นมาจากข้างใน ด้วยเสียงคาถาและศรัทธาในตัวคุณเอง